ต้องบอกว่าสบายเหมือนกันฮะแต่สบายโดยความอึดอัดใจ <laughs> นะบางคนบอกว่าโอ้อยู่ในราชการมันจะดีนะครับ ก็ ท้ายก็ ขออนุญาตนะครับ แต่ก็ เบอร์โทรศัพท์ยังเหมือนเดิมนะครับคุณอีกครั้งหนึ่งนะสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่นัทครับขอบคุณครับ
ผมได้เป็นลูกจ้างประจำปี29แล้วก็มาลาออกจนถึงปัจจุบันคือ25 ปีครับถ้ารวมด้วย
มีหน่วยทางทหารนะครับขออนุญาตแจ้งในที่ประชุมทราบนะครับก็มีนาวาเอกโชติปดานะครับหัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนประจำพื้นที่ตราดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่182นะครับนี่ขออนุญาตนำเรียนจะแจ้งให้ทางท่านหัวหน้าส่วนได้กรุณาทราบนะครับมี การดำเนินงานมันไม่เป็นไปตามที่ทางเปลี่ยนแผนก็คือให้ทาง ชาวบ้านหรือให้ทางผู้ที่สนรวมเป็น143คน นะครับก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้เป็นไปตามที่คุยในที่ประชุมเมื่อเดือนงบพัฒนาจังหวัดนะครับเป็นช่องทางของสำนักงานปลัดจังหวัดจะเข้าเตรียมแผนไว้เพื่อที่จะวันที่1ตุลาคมส่วนราชการนะครับคือเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำรอระบายนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตประสานนะครับไปทางท้องถิ่นทางทหารทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับช่วยกรุณานะครับจัดเตรียมกำลังพลจัดเตรียมเครื่องมือจักรกลต่างๆนะครับ
มันต้องใช้งบประมาณอย่างจำกัดนะครับ แล้วก็เราในเรื่องของการตอบแทนนอกเวลานะครับ 4 แห่งก็อยู่ประมาณล้านหมุนแกนป่าเองนะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องขึ้น2 คนขอดูประเมินต่อไปว่า อาจจะปรับ
ได้และสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้ค่ะ